ดูตานี้เหลือแค่2เก้าอี้เท่านั้นเราจะวิ่งไปได้หรือเปล่าเราจะติด speed ไปเลย ดูนะดูนะเฮ้ยไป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  อีหนูเป็นของพี่ค่ะเป็นของพี่นะคะ เฮ้ยอันนี้ชิงแชมป์ชิงแชมป์ดูดิว่าเราจะได้หรือเปล่าเฮ้ยเราจะได้หรือเฮ้ยไปไปเฮ้ยตอนนี้ฉันจะได้ไอ้ ฉันชนะเย้ โอ้โหขนาดตาแรกก็ชนะไปแล้วโอ้ดีใจสุดๆเลย แล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ตาที่2ไปที่เรียบร้อยแล้วนะตานี้เราจะมาให้กำลังใจปัญญานะเพราะว่าตาที่แล้วเราแบบว่าเราได้แชมป์แล้วไงเนี่ยเราต้องให้ปัญญาได้แชมป์เหมือนกับเราเฮ้ยจุ๊บจุ๊บเฮ้ยอันนี้ slow slow เฮ้ยเบรกเบรกเฮ้ยอันนี้มันเป็นหิมะพูดหิมะ ปัญญาไปอีกอันนึงดิ <laughs> อ๋อปัญญาเดินไปไหนอ่ะเดินไปไหนอ่ะไม่นะ